อ่าวันนี้โชคใหญ่เพื่อนบ้านนะ อ่ะสี่หูห้าตาจ๋าโอมนะโมพุทธสะสกกะเทวราชาอภิลาภาพวันตุเมสพเพชนาพหูชนา เมกามุอุปาอากามุสุประสิทธิเมสี่หูห้าตาจ๋ากินถ่านกินไฟอิ่มแล้วก็ขี้เป็นเงินเป็นทองเป็นโชคเป็นลาภเป็นสามตัวตรงให้กับสายบุญสายบารมีสายบุญสายบารมีจะได้มีเงินนะไปกินไปใช้ไม่มีอดไม่มีอยากขอองค์สี่หูห้าตา และองค์กุมารทั้งสามองค์นั้นโปรดบันดาลโชคลาภให้กับสายบุญสายบารมีท้ายคลิปด้วยเถิด โอมนะโมพุทธัสสะโอมนะโมพุทธัสสะโอมนะโมพุทธัสสะ อ่ามาแล้วโชคใครโชคมันนะครับกับบวกลบเอาเองนะสี่หูห้าตาและกุมารให้โชคแล้ว